ยัน ปีสี่สองปลายปีสี่สองที่ออกพรรษาแล้ว กูมากับครูบาหลอดสองคน มา อยู่ห่างไกลกันเกือบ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 สองโล มา พอ สี่โมงกว่าๆเนี่ยครูบาหลอดมาหากูแล้วที่กุฏิ กุฏิกูเนี่ย มันก็เป็นกุฏิที่ไม่มีข้างฝามันพังหมดแล้ว ฮะ กูก็อยู่ตรงนั้น ปักกดอยู่ตรงนั้นครูบาหลอดนี่ห่างไปประมาณโลกว่า แล้วตกตอนเย็นมาปุ๊บครูบาหลอดก็จะเดินมามานั่งคุยกับกู จนมืด ใกล้จะมืดครูบาหลอดก็จะเดินกลับแล้วก็ชวนกู ไปไปนอนด้วย มึงเชื่อไหม แล้วกูก็ไปกับเขาทุกวัน แล้วครูบาหลอดก็มาอยู่อย่างนั้นแหละ พอตกจนเย็นก็มา มากูก็ต้องไปนอนกับเขาทุกคืน กูก็ปากกลางกดไว้ แล้วกูจะได้อยู่คนเดียวได้ยังไง กูก็เลยบอกกูบาหลอด ห้ามมาหากูอีกนะ มาที่ไรกูต้องตามก้นเขาไปทุกที กูไม่ได้ว่ากูผิดนะเขาผิด จริงๆ กูเลยห้ามอย่ามาหากู ให้เขาก็ไม่มาจริงๆด้วยวันนั้นเพราะว่ากูตัดขาดเลยว่าถ้ามาเนี่ยไม่ต้องมาคุยกันอีก อ่ะ กูก็นั่งอยู่แล้วเริ่มมืดลงมืดลง อยู่ๆมีหมาตัวหนึ่งมานะมาจากไหนไม่รู้มานอนอยู่นั่นน่ะ โอ้โหใจชื้นขึ้นทันทีเลยกู พึ่งหมาน่ะมึงลองดู